ว่า บ้างดีกว่าเมื่อกี้ที่คนแซวว่าจะแต่งงาน
จะแต่งงานอะไร
คนนี้ป่ะ
งานไปย้ายอยู่ที่ปักกิ่งไงเอ่ย
ปักกิ่งอะไรไปเอามาจากไหนปักกิ่ง
หมายถึงแฟนทำงานโฆษณาที่ปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยา
ใครบอก
เออ
เก่งเนาะเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่คือเขาเคยมีบริษัทอยู่ที่ปักกิ่งแล้วเขาย้ายมาเมืองไทย
ยังไงคะ ยังไงคะพี่ฝน
แล้วเขาจะย้ายกลับไปทำไม
และเรื่องแต่งงานนี่มันจะจริงไหมคะพี่ฝน
ไม่จริงไม่จริงแต่งงานก็คือแต่งงานแต่ไม่จริงยังไม่มีข่าวเลยค่ะ
มีคุยคุยกันหยอดๆกันบ้างไหมคะ
ไม่มี ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
มองการไกลขนาดนั้นไหมพี่
ไม่กล้ามองอะไรไกลแล้วล่ะเอามองแค่วันนี้พรุ่งนี้ก่อน แล้วก็เอาจริงๆเลยนะคะก็ ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้แทบจะแบบไม่ได้แบบคิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยวันๆนี่ฝนนี่ก็ เกือบจะเป็นโรคจิตอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันช่วงที่มีข่าวหนักๆอะค่ะคือการมันต้องเปิดมาอุ๊ยอัปเดตเรื่องน้ำตลอดเวลากว่าจะทำใจได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เขามีเป็นให้กำลังใจเรายังไงบอกไม่ต้องเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เครียดพอสมควร
เขาก็ ฝนว่าเขาก็เครียดนะคะคือเขาก็ห่วงในเรื่องของว่าเดี๋ยวมันไม่มีอาหารทานเดี๋ยวมันไม่มีน้ำทานจะทำยังไงตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราสังเกตเราจะรู้สึกว่าน้ำประปากลิ่นมันแรงมากอะ
เออ
รู้สึกไหม
เหม็นอยู่
ใช่อันนั้นก็คือแบบ มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบต้องระวังแล้วว่าน้ำประปาคือถ้าบ้านใครมีน้ำกรองเอาน้ำกรองมาแปรงฟันก็ดีนะคะ
คือเรื่องแต่งยังไงก็ไม่มีในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนพี่ฝน
ยังตอนนี้ เอาง่ายๆสิ้นปีนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ยังไม่ปีหน้าก็ไม่มี
ปีหน้าก็ยังไม่มีต้องดูน้ำก่อนดีไหม
ไม่จะมีเรือนรถไหมต้องปรึกษาพี่ฟาง
เอ๊ะทำไมต้องปรึกษาปานะคะ ปาไม่อยู่ช่วยด้วยไม่มีคนส่ง
ถามถึงคราวที่แล้วนิดนึงพี่ฝนอย่างที่พี่ฟานบอกว่าแบบอยากจะกลับมาคืนดีกับเรา มันทำให้แบบหวั่นใจของเราแบบหวั่นหวั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยมีระแวงหรือเปล่า
เอาจริงๆเลยถ้าผมยังไม่ได้เคยคุยกับเขาเรื่องนี้เลยเพราะว่าฝนก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดคือหนึ่งพูดตรงๆแล้วเขาอ่านภาษาไทยไม่ออก ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าในส่วนของแบบคนไทยข้างๆเขาเนี่ยเล่าอะไรเขาฟังหรือยังแต่ถ้าเกิดเหมือนเชื่อว่าคนไทยข้างๆเขาเล่าอะไรเขาฟังแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องรู้ว่าฝนก็ไม่ได้ตอบอะไรที่มันไม่ดีเสียหายก็คือฝนก็ยังก็คบกับเขาอยู่แต่ในส่วนตรงนี้คือถ้าสมมติเขามีการถามขึ้นมาเนี่ยก็ เราสามารถที่จะตอบต่อคน เป็นร้อยๆคนได้ว่าเราไม่ได้คิดอะไรแล้วอะกับฟานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรถ้าเกิดอยู่ดีเขาจะถามฝนขึ้นมาฝนว่าโอเคคือฉันมองว่ามันไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้แบบคือบางทีมันไม่อยากจะไปจุดประเด็นจากจุดเล็กๆเพราะหนึ่งคือพูดตรงๆเลยเพราะว่าฝนยังต้องทำงานกับฟานอยู่บางทีพอมันมีเรื่องพวกนี้เข้ามาแย่เรื่อยๆอ่ะมนุษย์ก็คือมนุษย์นะคะยังไงมันก็ต้องกระทบก็สู้เราอยู่เฉยๆแล้วก็รอปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปคือถ้าเขาถามก็ตอบไม่ถามก็เฉยๆแต่เราไม่ได้ปิด
เรียกว่ากับพี่ปานนี้หมดสิทธิ์ลุ้น return เลยใช่ไหมคะ
ถ้าถามมันนะวันนี้หมดค่ะ หมด
ตอนที่พี่เขาพูดพี่ฝนรู้สึกไงบ้างมีอึดอัดไหมคะ มีแบบอึดอัดไหม
ไม่หวั่นเสียใจ
เสียใจ
เสียใจว่า ช่วง timing ดีๆ ที่มันเคยอยู่ด้วยกันมันเป็นอะไรที่แบบมันดีไง
ค่ะ
แล้วคนหลาย ๆ คู่ที่ชอบแบบตัดสินใจเพียงอารมณ์ชั่ววูบว่าแบบ เออเลิกกันเถอะ แล้วพอมานั่งเสียใจที่หลังแล้วมัน โลกมันหมุนทุกวันนะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนทุกวัน เพราะฉะนั้นมันบางทีเวลาการที่มันจะดึงกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมตัวแปรมันเปลี่ยนจาก1เป็น2จาก2เป็น3มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราสองคนแล้วไงคะ
คือตอนนี้ก็ขอเดินหน้ากับคนปัจจุบันไปแล้วกัน
ใช่ ขอเดินหน้าก่อนก็ดูไปฝนเชื่ออย่างนึงว่าถ้าคนเราคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกค่ะ
อืม
นะ
โอเคนะ
เลิกกันไป10 ปีแล้วมันจะต้องกลับมามันก็ต้องกลับมา แต่ถ้ามันไม่ได้กลับมาคือมันไม่ได้กลับมา